ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกทั้งใบต้องตกตะลึงเมื่อประเทศเล็กๆอย่างลาวซึ่งแทบไม่มีใครคาดคิดว่าจะก้าวเข้ามาในสนามแข่งด้านอาวุธ ได้เปิดเผยเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากประเทศที่เคยถูกมองข้ามลาวกลับกลายเป็นหัวข้อร้อนแรงที่สุดของอาเซียนเมื่ออาวุธงบประมาณต่ำของพวกเขาได้ปลุกให้ทั้งภูมิภาคตื่นขึ้นจนทั่วโลกต้องหันมามองเรื่องนี้ไม่ได้เริ่มจากกองทัพขนาดใหญ่ หรือเงินทุนมหาศาลแต่มันเริ่มจากความตั้งใจของกลุ่มวิศวกรหนุ่มสาวในเวียงจันทน์ที่มีความฝันอยากสร้างระบบป้องกันประเทศด้วยงบประมาณจำกัด พวกเขารู้ดีว่าลาวไม่มีเงินทุนเทียบเท่าชาติใหญ่ไม่มีฐานทัพทันสมัย แต่พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นที่ไม่มีใครเทียบได้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ลาวเริ่มโครงการลับชื่อว่า เพอร์แอคโฟ หรือซึ่งตั้งชื่อตามภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศจุดประสงค์คือสร้างระบบอาวุธต้นทุนต่ำที่สามารถใช้ได้จริงในสนามรบโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้า แหล่งข่าวเผยว่าโครงการนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Smart Defense ของยุโรปแต่ลาวได้ดัดแปลงให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและงบประมาณของตนเองผลลัพธ์คือการกำเนิดของเทคโนโลยีที่โลกไม่คาดคิด โดรนจู่โจมแบบปรับแต่งเองที่ใช้ชิ้นส่วนราคาถูกแต่มีประสิทธิภาพเทียบเท่าระดับทหาร โดรนเหล่านี้สามารถบินได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีระบบนำทางที่แม่นยำสูงและสามารถติดตั้งหัวรบขนาดเล็กได้ โดยใช้ต้นทุนต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องอึ้งคือลาวสามารถผลิตมันได้ด้วยงบไม่ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าทึ่งคือแนวคิดเบื้องหลังไม่ใช่แค่การสร้างอาวุธ แต่คือการแสดงให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์สามารถแทนที่งบประมาณได้ลาวได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความฉลาดเชิงกลยุทธ์สามารถสร้างผลลัพธ์ระดับโลกได้ แม้จะมาจากประเทศที่หลายคนไม่คาดคิดเมื่อข่าวการทดสอบโดรนของลาวถูกเผยแพร่ออกมาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ภาพวิดีโอจากสนามทดสอบใกล้แขวงจำปาสักแสดงให้เห็นฝูงโดรนกว่า ห้าสิบ ลำบินเป็นรูปแบบการโจมตีอย่างแม่นยำ เสียงระเบิดจำลองดังสะท้อนทั่วหุบเขากองทัพของหลายประเทศในอาเซียนถึงกับตกตะลึง เพราะไม่คิดว่าลาวจะมีเทคโนโลยีในระดับนี้ได้ไม่เพียงเท่านั้น โดรนรุ่นนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมขนาดเล็กที่ลาวพัฒนาเองในประเทศ โดยใช้เทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศนี้สามารถสร้างระบบป้องกันและสื่อสารที่เป็นของตนเองได้อย่างสมบูรณ์เมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ในสื่อโซเชียล มันกลายเป็นไวรัลทันทีมีคนชมคลิปกว่า ห้าสิบ ล้านครั้งภายในไม่กี่วัน คอมเมนต์เต็มไปด้วยความตกใจ บางคนเขียนว่านี่มันไม่ใช่ลาวที่เรารู้จัก ขณะที่อีกหลายคนบอกว่าลาวกำลังเปลี่ยนเกมของภูมิภาคนี้รัฐบาลไทย มาเลเซียและเวียดนามเริ่มจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะสิงคโปร์ที่ส่งคณะผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเข้าไปศึกษาว่าลาวทำได้อย่างไรด้วยงบเพียงเท่านี้สิ่งที่ทำให้โลกต้องยอมรับคือ แนวคิดลาวไม่ได้เน้นการทำลายล้างแต่เน้นการป้องกันและการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ลาวไม่ได้ต้องการสร้างความตึงเครียด แต่ต้องการแสดงศักยภาพว่าพวกเขาก็สามารถปกป้องตนเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพามหาอำนาจนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจากฟิลิปปินส์กล่าวว่า สิ่งที่ลาวกำลังทำคือการเปลี่ยนมิติของการแข่งขันด้านอาวุธในอาเซียน เพราะตอนนี้ทุกประเทศจะต้องคิดใหม่ ว่าการมีงบประมาณมากไม่ใช่คำตอบเดียวในการสร้างความมั่นคงหลังจากนั้นไม่นานลาวก็ได้เปิดตัวต้นแบบรุ่นที่สองที่เรียกว่าโฟบีแยซึ่งมีระบบปัญญาประดิษฐ์วงเล็บเปิดแฮวงเล็บปิดควบคุมเส้นทางการบินอัตโนมัติสามารถตัดสินใจหลบสิ่งกีดขวางและปรับเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ทำให้โดรนรุ่นนี้เทียบชั้นกับเทคโนโลยีของประเทศมหาอำนาจในระดับหนึ่งได้เลยทีเดียวในงานแสดงเทคโนโลยีป้องกันภูมิภาคอาเซียนณกรุงฮานอยเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า บูธของลาวกลับกลายเป็นจุดสนใจที่สุดผู้แทนจากหลายประเทศแห่กันมาดูโดรนขนาดเล็กที่ถูกสร้างขึ้นจากอลูมิเนียมรีไซเคิลและชิ้นส่วนในประเทศ วิศวกรลาวคนหนึ่งพูดกับสื่อว่าเราไม่ได้ต้องการแข่งกับใครแต่อยากแสดงให้เห็นว่าประเทศเล็กก็สามารถคิดใหญ่ได้สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนในประเทศจำนวนมากโดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากนักศึกษาลาวรุ่นใหม่พวกเขาร่วมกันออกแบบเขียนโค้ดและทดสอบระบบด้วยความตั้งใจว่านี่จะเป็นเทคโนโลยีที่สร้างชื่อให้ลาวบนเวทีโลกและผลลัพธ์ก็เกินคาดเพราะแม้แต่สื่อตะวันตกอย่าง บี บี ซี และเฮาจะสื่ออย่างรายงานว่าประเทศเล็กอย่างลาวได้เปิดมิติใหม่ของการป้องกันตนเองโดยไม่ต้องใช้งบประมาณสูงทำให้ภาพลักษณ์ของลาวเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงในขณะที่โลกภายนอกยังคงสงสัยว่าอาวุธของลาวนั้นทรงพลังแค่ไหนภายในประเทศเองกลับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความมั่นใจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจากรัฐบาลถึงประชาชนทุกคนเริ่มเห็นภาพอนาคตใหม่ที่ลาวจะไม่ใช่ประเทศที่ถูกมองข้ามอีกต่อไปแต่จะเป็นผู้เล่นลับที่มีอิทธิพลต่อภูมิภาคอย่างแท้จริงภาพของเหล่าวิศวกรลาวในห้องทดลองเล็กๆที่ทำงานกลางคืนเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองได้กลายเป็นภาพแห่งแรงบันดาลใจทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีงบประมาณระดับมหาศาลไม่มีการสนับสนุนจากมหาอำนาจแต่เกิดจากความมุ่งมั่นและความเชื่อว่าเราทำได้หลายประเทศในอาเซียนเริ่มมองลาวในมุมใหม่ไม่ใช่แค่ประเทศเล็กที่ไม่มีอิทธิพลอีกต่อไปแต่เป็นประเทศที่กล้าท้าทายขีดจำกัดเดิมๆและสร้างเส้นทางของตนเองขึ้นมาขณะที่บางประเทศเริ่มจับมือทางเศรษฐกิจกับเรามากขึ้นหวังจะร่วมมือด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางทหารในเวลาเดียวกันโลกตะวันตกก็เริ่มจับตาและแสดงความสนใจว่าลาวสามารถสร้างระบบอาวุธที่มีต้นทุนต่ำและประสิทธิภาพสูงได้อย่างไรนักวิเคราะห์จากสหรัฐออกกล่าวว่าสิ่งที่ลาวทำในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางเทคโนโลยีแต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของทั้งภูมิภาคเขากล่าวต่อว่าประเทศที่เคยถูกมองข้ามอย่างลาวกำลังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ชาติเล็กๆทั่วโลกเห็นว่าพวกเขาก็สามารถลุกขึ้นมายืนได้เช่นกันโครงการพยาที่ฟูบี้เริ่มเข้าสู่ระยะที่สองโดยลาวมีแผนจะผลิตอาวุธต้นแบบนี้ในจำนวนมากขึ้นและอาจส่งออกให้กับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อใช้ในงานลาดตระเวนและการเฝ้าระวังภัย ซึ่งนี่อาจเป็นก้าวแรกที่ทำให้ลาวกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีป้องกันราคาประหยัดของภูมิภาคอย่างแท้จริง แม้ลาวจะยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อก่อสงคราม แต่หลายฝ่ายยังคงกังวลว่าความก้าวหน้านี้อาจทำให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธในอาเซียนอย่างไรก็ตาม ลาวกลับมองว่านี่คือการปลุกให้ภูมิภาคตื่นไม่ใช่เพื่อแข่งขัน แต่เพื่อร่วมกันสร้างระบบป้องกันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดการพึ่งพาจากภายนอกในเวทีระหว่างประเทศลาวได้รับเสียงชื่นชมจากหลายฝ่ายในฐานะประเทศที่ใช้แนวทาง ฉลาดและยั่งยืนในการสร้างความมั่นคงของตนเองหลายประเทศเริ่มส่งคณะผู้แทนเข้าเยี่ยมชมและศึกษาการพัฒนาเทคโนโลยีต้นทุนต่ำนี้ ขณะที่สหประชาชาติถึงกับกล่าวชื่นชมว่าลาวได้แสดงให้เห็นว่าความมั่นคงไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยงบประมาณมหาศาล แต่ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์และการร่วมมือของประชาชนบรรยากาศในเวียงจันทน์ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจป้ายโอยนูเวลเฟอร์พีซถูกติดไว้ทั่วเมืองโรงเรียนหลายแห่งจัดกิจกรรมให้เยาวชนเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโครงการอาวุธต้นทุนต่ำนี้สำหรับชาวลาวมันไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันประเทศ แต่มันคือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าลาวก็ทำได้จากประเทศที่เคยถูกมองว่าเงียบสงบไม่มีบทบาทในระดับภูมิภาค วันนี้ลาวกลับกลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในอาเซียน ความสำเร็จของพวกเขากลายเป็นแรงผลักดันให้ประเทศเล็กๆ อื่นๆ ในภูมิภาคหันกลับมามองศักยภาพของตนเอง และเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีจากภายในวิดีโอที่เผยแพร่โดยกระทรวงกลาโหมลาวในช่วงสิ้นปี กลายเป็นไวรัลทั่วโลกภาพโดรนฝูงใหญ่ที่บินเหนือภูเขาในยามเช้า พร้อม พร้อมธงชาติลาวสะบัดอยู่กลางอากาศ สร้างความประทับใจและความรู้สึกแห่งความภูมิใจแก่ประชาชนทุกคนเสียงบรรยายในวิดีโอกล่าวเพียงสั้นๆ ว่าเราอาจไม่ร่ำรวยที่สุด แต่เราจะไม่ยอมเป็นประเทศที่อ่อนแอที่สุด และประโยคนี้ได้กลายเป็นคำขวัญของคนทั้งชาติเมื่อถึงตอนนี้ อาเซียนทั้งภูมิภาคไม่อาจมองข้ามลาวได้อีกต่อไปเสียงของประเทศเล็กนี้ได้ดังก้องไปทั่ว ไม่ใช่เพราะอาวุธที่น่ากลัว แต่เพราะแนวคิดที่ทรงพลังลาวได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความเข้มแข็งไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรืออำนาจ แต่อยู่ที่ความกล้าความคิดและความมุ่งมั่นที่จะลุกขึ้นสู้ในแบบของตัวเอง และในขณะที่กล้องของสำนักข่าวนานาชาติจับภาพท้องฟ้าเหนือเวียงจันทร์โดรนลาวหลายสิบลำค่อยชอยบินเรียงกันเป็นตัวอักษรบนท้องฟ้า มันสะกดคำว่า ออ สองพันยี่สิบห้า หรือ ออส สองพันยี่สิบห้า พร้อมๆเสียงประกาศจากผู้บรรยายดังขึ้นว่า นี่คืออาวุธงบประมาณต่ำของลาวที่ปลุกทางอาเซียนให้ตื่นขึ้นโฮสโตเบจิตแวพินเต็ดวอลแคพเซล